ถ้าจะพูดถึงซีรีส์เกมที่อยู่มานาน อยู่มาทุกยุคทุกสมัย โดยแทบจะไม่เปลี่ยนตัวตนเลยแม้แต่นิดเดียว แต่กลับสามารถเอาชนะใจแฟนเกมได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ผมเนี่ยจะนึกถึง Super Robot Taisen นะครับ หรือว่า Super Robot Wars นั่นเอง เป็นอันดับแรกเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับทุกคน ซีรีส์นี้เนี่ยอยู่มาแล้วกว่า 30 ปีเข้าไปแล้วนะครับ นับตั้งแต่ยุคที่เกมเนี่ยยังเป็นแค่พิกเซลหยาบๆนะครับบนจอเกมบอยขาวดำหรือว่าเกมบอยคัลเลอร์นั่นเอง จนมาถึงยุคที่กราฟิก 3D เนี่ยเต็มหน้าจอความละเอียดระดับ 4K พร้อมเสียงพากย์นะครับ อิงตามการ์ตูนหรือว่าอนิเมะต่างๆเลยนั่นเอง แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนผ่านไปกี่ generation นะครับ สิ่งที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมเนี่ยก็คือหัวใจของ gameplay ที่คงเสน่ห์แบบคลาสสิกอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยพยายามทำตัวให้อินเทรนด์อะไรมากมายนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองตามกับเกมกระแสหลัก แต่ตระกูลนี้เนี่ยกลับรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองไว้ได้แบบมั่นคงมากๆ ซึ่งถ้ามองในแง่ธุรกิจหรือการตลาดเนี่ยมันก็เสี่ยงไม่น้อยเลยนะครับ แต่ถ้ามองจากมุมมองคนเล่นอย่างเราเนี่ยมันคือความดื้อที่อบอุ่นเหมือนกันนะ มันเป็นเหมือนเพื่อนเก่าที่กลับมาหาทุกปีเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงในเกม Super Robot เนี่ยไม่ได้เป็นแบบพลิกโฉมใหม่ทั้งหมดเหมือนที่หลายๆซีรีส์เขาทำกัน แต่ว่าตระกูลนี้เนี่ยกลับค่อยๆขยับนะครับ ค่อยๆพัฒนาในจุดเล็กๆ อย่างมีชั้นเชิงครับ เช่น การพัฒนาระบบ tag team ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจับคู่หุ่นออกท่าต่อสู้ร่วมกันได้ หรือระบบ combo ที่เปิดทำ combo แบบโยงหลายตัวเข้ากันนะครับ เพื่อเพิ่มความหลากหลายแล้วก็ความมันเข้าไปอีกขั้น มีการแยก status ของตัวหุ่นกับนักบินอย่างชัดเจนขึ้น เพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวหุ่นยนต์ แล้วก็ตัวจิตใจของคนบังคับ สามารถสลับสับเปลี่ยนได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และแน่นอนครับว่าการพัฒนาเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ทำให้เกมยากขึ้นแบบไร้เหตุผล แต่มันเพิ่มความลึกทางการวางแผนยุทธศาสตร์ต่างๆ โดยไม่ได้ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยรู้สึกหลงทางนะครับ อันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นความฉลาดในการออกแบบดีไซน์นะครับที่ผมมองว่าเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้จริงๆกับ Super Robot ซึ่งถ้าให้เจาะจงลึกเข้าไปเนี่ยถึงความแตกต่างของภาคเก่าแล้วก็ภาคใหม่ในเรื่องของ gameplay แล้ว สิ่งที่เห็นชัดที่สุดเลยนะครับก็คือจังหวะแล้วก็ความยืดหยุ่นของการเล่นครับ ภาคเก่าๆเนี่ยอย่างในยุค Super Famicom หรือว่า PlayStation 1 นะครับจะมีความดิบความดุดันอยู่ในตัว มันเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีทางลัด ไม่ค่อยมีตัวช่วยมากนั่นเองครับ คือเริ่มมาตาหนึ่งเนี่ยเราต้องนั่งวางแผนละคิดทุก turn อะไรอย่างรอบคอบ ทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยของหุ่นต้องมีเหตุผล เพราะว่าถ้าเราพลาดแค่ก้าวเดียวนะครับ โดนยิงโดนสอยจนพังทั้งกองทัพได้เลย ระบบพลังงาน EN แล้วก็กระสุน ammo นะครับของแต่ละท่าก็ต้องบริหารให้ดี ไม่ได้มีเติมง่ายๆแบบยุคหลังทำให้เราเนี่ยใส่ใจแล้วก็รักหุ่นทุกตัวใน map นะครับของแต่ละตาของแต่เนื้อเรื่องที่เราเล่น คือจะส่งหุ่นไปบู๊มั่วๆเนี่ยไม่ได้เลยจริงๆ แต่พอเข้าสู่ยุคภาคใหม่ๆนะครับ อย่าง Super Robot V X T ไปจนถึงภาคล่าสุด 30 นะครับ หรือภาคที่ฉลอง 30 ปีนะครับของซีรีส์นี้ เราเนี่ยก็จะเริ่มเห็นความนุ่มนวลนะครับ ความละมุนของการเล่นมากขึ้น ความ smooth นั่นเองศัตรูบางด่านเนี่ยก็จะยืนเฉยๆนะครับ รอให้เราไปตี ไม่ได้กรูกันมาเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็จะมีเพิ่มระบบ X Action ที่เปิดโอกาสให้หุ่นตัวหนึ่งใช้หลายท่าใน turn เดียวได้ มีระบบ Spirit Chain นะครับ อย่างเช่นพวก Love พวกอะไรพวกนี้ที่จะรวมค่าพลังจิตของนักบินเข้าด้วยกันทั้งหมด เพื่อให้เล่น turn รุกเนี่ยสนุกขึ้นตีมันยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือระบบอัปเกรดนะครับ และพัฒนาทักษะของนักบินและหุ่นยนต์ที่ทำง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นมาก ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องสูตรลับ หรือว่าเลือกของผิดแบบเมื่อก่อนนั่นเอง ในขณะที่บางคนเนี่ยมองว่านี่คือการลดทอนความท้าทายนะครับ แต่ในความคิดผมเนี่ยมันคือการทำให้เกมเนี่ยเข้าถึงคนมากขึ้น โดยยังคงความสนุกไว้ครบถ้วน คนที่อยากลองแนววางแผน ไม่เคยเล่นหุ่นมาก่อน ก็สามารถสนุกได้โดยที่ไม่ต้องอ่านคู่มือหรือหาสูตรอะไรต่างๆมาเล่นแทบตายเหมือนเมื่อก่อนนะครับ คนที่เป็นแฟนเก่าเนี่ยก็ยังมีด่านลับด่านเสริมที่ให้ความท้าทายอยู่เหมือนเดิม ส่วนเรื่องงานภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ จากยุคที่เราเนี่ยดูหุ่นหัวโตนะครับแบบ SD นั่นเอง เด้งๆอยู่กลางจอ มีเสียงเอฟเฟกต์วิ่งวับไปมานั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงยุค ps2 แล้วก็ ps3 นะครับ ทีมงานเนี่ยก็เริ่มพัฒนา มีท่าไม้ตาย แอนิเมชันเต็มจอ การแปลงร่างต่างๆ สร้าง moment นะครับที่เราเนี่ยเหมือนกำลังดูแอนิเมชันอยู่นั่นเอง บางภาคนะครับก็ถือเป็นจุดสูงสุดของงานเลยนะครับ ก็จะเน้นนะครับมี hand drawing animation เท่าที่ผมเข้าใจนะ แบบ 2 มิติเข้ามาเสริมอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะไม่ลองของใหม่เลยนะครับ เรื่องงานภาพ มันก็จะมีบางภาคเนี่ยก็ใช้โมเดล 3D นะครับเข้ามาเติมเต็มแทบจะทั้งหมดเลยด้วยซ้ำไป ก็ถือว่าเป็นการลองผิดลองถูกของซีรีส์นี้จริงๆ ถึงจะมีเสียงวิจารณ์ว่าความเป็น 3D เนี่ยมันดูแข็งดูขาดเสน่ห์ไปบ้าง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการใช้โมเดล 3D นี้เนี่ยมันประหยัดพลังงานมาก แล้วก็ช่วยให้เกมเนี่ยสามารถออกภาคใหม่ได้ไวขึ้น แถมรองรับหลายแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะมี engine ต่างๆที่รองรับเรื่องการ port โมเดลต่างๆนั่นเอง จนในยุคล่าสุดนี้นะครับทีมพัฒนาเนี่ยผมว่านะเขาก็หาทางลงตัวได้ โดยการที่ผสมบางฉากเป็น 3D แล้วก็บางฉากเนี่ยก็เป็น 2D หรือ 2.5D นั่นเอง ยังคงลายเส้นแบบอนิเมะไว้ แต่ก็ยังมีความ 3D หุ่นยนต์ผสมอยู่บ้าง ก็เรื่องมุมกล้องต่างๆที่ flexible มากขึ้น มีหลายท่านะครับที่ transition ระหว่าง 2D ไป 3D นั่นเอง ซึ่งภาคใหม่อย่าง Super Robot War Y นะครับที่จะออกในปี 2025 นี้ก็น่าสนใจเลยไม่น้อยครับเรื่องงานภาพ แต่สุดท้ายนะครับ สิ่งที่ทำให้ Super Robot Wars เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้มาได้ตลอดไม่ใช่แค่กราฟิกนะครับ ไม่ใช่แค่gameplay แต่มันเป็นความเบียวแล้วก็ความรักที่มีต่อหุ่นยนต์ญี่ปุ่นนั่นเองครับ มันคือการที่เราเนี่ยได้บังคับ mazinger Z ต่อสู้เคียงข้างกับ EVA 01 หรือว่า gundam RX 78 ยืนคู่กับกูเรนลากันนั่นเองครับ ได้มายืนข้างกันใช้combo chain ต่อสู้พร้อมกัน มันคือการได้เห็นนักบินจากคนละโลกมิติของจักรวาลการ์ตูนนะครับมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันในช่วง cutscene สั้นๆ ที่บางครั้งเนี่ยความหมายของแต่ละเรื่องเนี่ยก็มาผสมกันกินใจยิ่งกว่าเนื้อเรื่องหลักเลยด้วยซ้ำเกมนี้นะครับเลยไม่ได้ขายแค่ความมันอย่างเดียว แต่ว่ามันยังขายความทรงจำที่เรามีต่อการ์ตูนเรื่องนั้นๆด้วยนั่นเองครับ ความเป็นเด็กของเราเนี่ยฉากที่เราเคยได้ยินว่า Getter Beam นะครับหรือว่าคนที่ร้องไห้ตอนดูกูเรนลากันตอนจบ มันก็ยังตราตรึงใจเหมือนเดิม Super Robot Wars เนี่ยก็จะมีที่ให้คุณเสมอ และทำให้คุณรู้สึกได้เหมือนว่ากำลังกลับบ้านนั่นเอง ทุกวันนี้นะครับถึงแม้แบรนด์ Presto นะครับจะไม่ได้มีโลโก้แว่นแดง แว่นขาวดำเด้งขึ้นมาหน้าเกมเหมือนในอดีตแล้ว ตอนนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ Bandai Namco เป็นหลัก แต่สำหรับผมนะครับแบรนด์ Presto เนี่ยก็ไม่เคยหายไปจากซีรีส์เกมนี้เลย เพราะจิตวิญญาณของทีมงานยุคแรกๆเนี่ยก็ยังคงฝังอยู่ในจังหวะการพากย์การทำเกม โมเดล mechanic เอฟเฟกต่างๆ ตอนใช้ท่า หรือแม้แต่ UI เนี่ยที่ยังคงหน้าตาเดิมๆคำสั่งต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมในทุกภาคส่วน ทุกครั้งนะครับที่ได้ยินเสียงเพลงประกอบการ์ตูนภาคเก่าๆนะครับก็ยังรู้สึกย้อนกลับไปเป็นเด็กเสมอเลยจริงๆ Super Robot War หรือว่า Super Robot Taisen เนี่ยสำหรับผมก็เลยไม่ใช่เป็นแค่เกมเกมหนึ่งนะครับ แต่มันคือ Pop Culture ชิ้นสำคัญของเกมเมอร์เฉพาะกลุ่มที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้จริงๆ มันอาจจะไม่ได้ดังเท่า Final Fantasy หรือว่า Zelda หรือเกมซีรีส์ตระกูลอื่นนะครับที่เติบโตมาพร้อมกัน แต่เกมตระกูลนี้เนี่ยมันมีความรักความผูกพัน มันมีความดื้อความมุมานะในแบบของตัวเอง ที่แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลานั่นเองครับ และในอนาคตนะครับไม่ว่าจะมีกี่ภาคหรือกี่ชื่อเกิดขึ้นมาก็ตาม ผมก็ยังเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยก็พร้อมนะครับจะกลับมาเปิดเกมนี้อีกแน่นอน เพราะ Super Robot Wars เนี่ยไม่ใช่แค่เกมหุ่นยนต์ แต่มันคือการเดินทางของชีวิตของแฟนหุ่นยนต์ทุกคนที่ไม่เคยจบลงเลยจริงๆครับ ใครชอบภาคไหนลองมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ เล่นเกมให้สนุกครับ